เหรียญเสมาขุดสระ ถือเป็นเหรียญปฐมบทอย่างแท้จริง ของการสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่ขึ้นอย่างเป็นทางการ ในคราวที่ท่านอายุครบ 80 ปี ซึ่งตรงกับปีพ.ศ. 2541 จุดประสงค์เพื่อนำรายได้ ซื้อที่ดินสำหรับปลูกป่า ขุดสระ สร้างแหล่งน้ำ ให้สัตว์น้อยใหญ่นานาชนิด ได้มีที่อยู่อาศัย แม้แต่มนุษย์เองก็จะได้ใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ด้วย เพราะทุกชีวิตต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ครั้งหนึ่งหลวงปู่ท่านได้เคยพูดว่า ถ้าไม่มีต้นไม้และแหล่งน้ำ ต่อให้สร้างบ้านทั้งหลังด้วยทองคำ ก็จะร้อนจนอาศัยอยู่ไม่ได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมท่านต้องปลูกป่า ขุดสระ สร้างแหล่งน้ำ หลวงปู่ท่านถึงมีความตั้งใจที่จะสร้างวัตถุมงคลชุดนี้ ให้เป็นชุดประวัติศาสตร์ ให้คงอยู่ในความทรงจำของทุกคนที่ได้มาร่วมสร้างบุญกันในครั้งนั้น ดังวาจาที่ท่านได้กล่าวไว้อย่างมั่นใจว่า พระชุดนี้สร้างให้เป็นพิเศษ ดีกว่าทั้งหลาย ทำแล้วต้องช่วยชีวิตเขาได้